สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมการทำนายดวงในเดือน มีนาคม พ.ศ. 2566 นะครับ เดือนที่ดาวเสาร์ย้ายเนาะดูกันว่า ดาวเสาร์ย้ายครั้งนี้คือจะมีอิทธิพลอะไรต่อชาวราศีกันย์บ้างนะครับ เอามาดูใบแรกเลย ต้นเดือนมาก็ เงินจ่ายออกเยอะ เงินยังติดลบอยู่นะ ในช่วงต้นเดือนนะครับเนี่ย5 เหรียญ อย่าเพิ่งลงทุนอะไรนะช่วงต้นเดือนนะใจเย็นๆนะครับ เนี่ย ดวงการเงินยังแย่อยู่ นะครับอย่าเพิ่งให้ใครยืมด้วยนะ เพราะอะไรหนึ่งอ่ะ มันน่าจะหมดไปกับการท่องเที่ยวเดินทางนี่แหละ เนี่ยดวงคุณเนี่ย มีเกณฑ์ไปแฮงเอาท์ไปเที่ยวเดินทางไกลต่างประเทศ หรือถ้าใครมีอาชีพที่เป็นทำทัวร์อยู่นะถ้าเกิดด้านอาชีพนี่คือทำทัวร์ทำงานบันเทิงหรือไม่ก็ผับบาร์เนี่ย ลูกค้าเยอะ เข้าเยอะ ถึงแม้ต้นเดือนไม่มีตังค์แต่ว่าลูกค้าก็ยังเข้ามาอยู่นะคุณอย่าเพิ่งลงทุนทำอะไรอย่าเพิ่งลงทุนเพิ่ม ในช่วงต้นเดือนนะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ย นู่นละเข้ามากลางเดือนเนี่ย โอ้ย The best นะนี่คือ The best ของไพ่เงินเลยนะ บอกก่อนเลยนะครับ คิงเหรียญนะโอ้โหเงินคุณเข้ามาเยอะมากในช่วงกลางเดือนนะคนราศีกันย์นะ นี่แหละพอเงินเข้ามานี่คืออยากจะลงทุนอยากทำอะไรก็ทำเลยเนี่ย มีเงินมีทุนแล้วไงต้นเดือนมานิ่งๆอยู่อย่าเพิ่งวิตกกังวลนะครับ The Moon อาชีพกลางคืน นะอย่างที่บอก ผับบาร์การท่องเที่ยวบันเทิง อีกอย่างหนึ่งคือ คุณจะฝันแม่นในช่วงนี้ช่วงปลายเดือนไปแล้วเนี่ยความฝันคุณจะแม่น นะมีเซนส์ แรงสังหรณ์ดีนะครับส่วนเรื่องความรักนี่คือมันจะเป็นความรักที่ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะถ้าเกิดใครที่กำลังจะคบหาใครอยู่ตอนนี้คือก็ต้องดูดีๆก่อนนะครับ อีกในหนึ่งคือวิตกกังวล เครียด คิดมาก แนะนำว่า อย่าไปคิดมากเลยอ่ะ ว่าตังมันเยอะควรสบายใจได้หรือมันคิดว่าจะตังไปใช้อะไรดี นี่อย่างนี้ เพราะว่าอะไรเนี่ยถ้าเกิดคิดมากแล้วคุณมีนอนไม่หลับมันมีเกณฑ์เจ็บป่วยไง แต่เห็นเดทนี่คือมันไม่ใช่รุนแรงร้ายแรงอะไรนะ เดทมันคือจุดจบจุดเปลี่ยนจุดสิ้นสุด transformation เปลี่ยนจากสิ่งหนึ่งไปเป็นอีกสิ่งหนึ่ง ไปเป็นสิ่งใหม่ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครมีธุรกิจเป็นร้านน้ำมันปั๊มน้ำมันเนี่ยขายเคมีภัณฑ์ต่างๆขายปุ๋ยขายยาเภสัชโลงศพเนี่ย ธุรกิจคุณก็ยังเดินหน้านะเพราะการเงินคุณมันดีอ่ะเนี่ย มันได้ไปเที่ยวได้เดินทาง มันสุขสบายอ่ะมันจะแค่ต้นเดือนมามันก็แค่แป๊บเดียวเอง นะครับ ถ้าเกิดคุณแบบว่าเอ้ยเงินไม่ค่อยดีเลยเนี่ยให้ใจเย็นๆกลางเดือนไปเนี่ยเงินคุณมาเยอะมากๆโหน่าอิจฉามากเลยอ่ะ และยินดีด้วยนะครับชาวราศีกันย์นะในเดือนมีนาคม นะครับ อย่าลืมนะครับว่านี่ก็เป็นการทำนายโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจง เป็นรายบุคคลนะครับ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะทายว่าดี ก็ใช่ว่าจะดีทุกหมดทุกคนนะ ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทั้งหมดทุกคนนะครับ อะไรที่มันดีๆเนี่ย ก็ขอให้ซึมซับเข้าไปนะครับ อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยไม่ต้องไปจำใส่ใจ นะ เอาไว้เตือนสติตัวเองก็พอนะครับ